สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านครับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่อง เพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยโอ๋บ้านสวนกดไลค์ กดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่เกียรติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็คือพระสมเด็จของเจ้าคุณชำนาญอุตตมปัญโยหรือพระมงคลวโรปการนะครับวัดชินะวรารามวรวิหารจังหวัดปทุมธานีนะครับผมหรือที่รู้จักกันโดยทั่วไปว่าหลวงพ่อชำนาญวัดกุฎีทองนะครับ ในคลิปที่แล้วนะครับผมก็ได้นำเสนอ พระในพิมพ์ ลีลากำแพงทุ่งเศรษฐีนะครับผมแล้วก็พระ สมเด็จอย่างที่นำมาให้เพื่อนๆที่ชมในขณะนี้นะครับผมในเทปที่แล้วเนี่ยจะเป็นเนื้อสีน้ำตาลเข้มนะครับผมซึ่งจะอยู่ฝั่งทางขวามือของเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมวันนี้จะนำเสนออีกโทนสีหนึ่งนะครับผมซึ่ง จะออกในโทนสีอ่อนกว่าในเทปที่แล้วนะครับผม ก็คือองค์ที่อยู่ฝั่งทางซ้ายมือนะครับผมก็จะเป็นสมเด็จที่มีขนาดค่อนข้างที่จะเขื่องอยู่พอสมควรนะครับผมหน้ากว้างนี่สามเซนนะครับผมสูงห้าเซนนิดหน่อยนะครับผมเดี๋ยวภาพรายละเอียดในส่วนขยายจะเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมกับผมโอ๋บ้านสวนเลยครับ พระของหลวงพ่อชำนาญนี่นะครับผมมีเอกลักษณ์ก็คือท่านใช้กรรมวิธีการสร้างแบบโบราณจริงๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแบบพิมพ์แล้วก็ผงมวลสารต่างๆนะครับผมหรือแม้กระทั่งที่เป็นพระเนื้อโลหะเองก็ตามนะครับผมท่านก็จะใช้วิธีการหล่อแบบโบราณนะครับผมนี่ฮะขนาดของพระ พอสมควรเหมือนกันนะครับเดี๋ยวบางทีเห็นภาพในคลิปนี้อาจจะรู้สึกว่าขนาดปกตินะครับผมนี่ฮะ ผมเอาไม้บรรทัดมาวัดให้ดูนะครับผม เนี่ยกว้างสามเซนครึ่งเลยนะครับผมสามเซนถึงสามเซนครึ่งเลยนะครับผมส่วนสูงของพระสมเด็จนี่อยู่ประมาณ ห้าเซนนะครับนี่ฮะ อาจจะมีบวกลบเล็กน้อยนะครับผมจากการ หดขยายตัวของมวลสารนะครับผมที่เป็นแบบโบราณนะครับผมบางทีแก่ว่านบางทีแก่ผงนะครับผม อย่างองค์ที่แล้วเนี่ยก็จะเป็นแก่ว่านเนื้อออกสีเข้มนะครับผมแต่คิดว่ามวลสาร ในรุ่นเดียวกันน่าจะเป็นมวลสารประเภทเดียวกันนี่แหละครับผมเพียงแต่ว่าความอ่อนแก่ใน ส่วนผสมแต่ละอย่างเนี่ยอาจจะไม่เสมอกันนะครับผม นี่ฮะแล้วก็ซองบรรจุเนี่ยครับเป็นแบบซองซิปยาธรรมดานี่แหละครับผมเขียน พระมงคล เนี่ยฮะเขียนพระมงคลวโรวโรปการหลวงพ่อชำนาญอุตตมปัญโย วัดชินวรวิหาร วัดชินวรารามวรวิหาร ปทุมธานีนะครับผมนี่ลงปีพศไว้เขียนเป็นปากกานะครับผมสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับ ได้รับมาอย่างนี้เลยนะครับ ความหนาก็พอสมควรนะครับผม ถ้าจะนึกๆไปนี่ครับผมก็ อารมณ์จะประมาณจตุคามรามเทพนะครับผมเพียงแต่ว่ารูปทรงของจตุคามนี้จะเป็น ทรงกลมนะครับผมอันนี้จะเป็นทรงเหลี่ยมแบบพระสมเด็จนะครับผมแต่ก็มีขนาดเขื่องนะครับผมอักขระลายยันต์ประกอบด้านข้างอันนี้จะเป็นพระสมเด็จฐานสี่ชั้นนะครับผมบางคนก็บอกสามชั้นแต่ว่าผมนับกันดีๆนี่สี่ห้าชั้นได้นะครับผมอันนี้จะเป็นฐานเรือแจวนะครับผมจะเป็นฐานลักษณะโค้งครับแล้วนับลงมาหนึ่ง สอง สามอันนี้ก็จะเป็นกรอบครอบแก้วนะครับผม อักขระลายยันต์ตรงมุมนี้เขียน นะมะอะอุนะครับผม เห็นมวลสารนี้เรียกได้ว่าเข้มขลังจริงๆนะครับผมพระก็ สร้างตามตำรับโบราณจริงๆนะครับผมนี่ฮะเป็นเสน่ห์ของหลวงพ่อชำนาญ นอกเหนือจากการ สร้างหรือว่ากรรมกรรมวิธีกันแบบโบราณเนี่ยครับผม พุทธคุณนี่ก็ยังดีอีกด้วยนะครับผมอย่างที่กราบเรียนไปแล้วในเทปก่อนๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของคงกระพันชาตรีนะครับผมเพราะว่ามวลสารบางส่วนนี่มีส่วนผสมของว่านมหาปราบชนิดต่างๆนะครับผมแล้วก็ผงมงคล ที่ท่านได้ทำการเขียนเองลบเองนะครับผมตามตำรับเจ้าประคุณสมเด็จโตพรหมรังสีนะครับผมก็มีส่วนผสมอยู่ในนี้นะฮะเพราะฉะนั้นพุทธคุณนี่ เรียกได้ว่าทั้ง คงกระพันแคล้วคลาดเมตตามหานิยมนะครับผมเรียกว่าครบเครื่องเลยนะครับผม แขวนองค์เดียวนี่จบเลยนะครับผม เป็นพระเครื่องที่ใช้ดีนะครับผมกระแสพระใหม่อาจจะ อาจจะ มากนะครับผมในปัจจุบันเนี่ยทำให้ เกี่ยวกับเรื่องวัตถุมงคลในยุคกลางๆอย่างของหลวงพ่อชำนาญเนี่ยครับผมหลังปีพศสองพันห้าร้อยลงมาเนี่ยฮะ ของท่านนี่ก็นับว่าเป็นพระใหม่เหมือนกันนะครับผมแต่ยังมีที่ใหม่กว่าแล้วก็ในปัจจุบันเนี่ยกระแสค่อนข้างที่จะร้อนแรงทำให้ พระของหลวงพ่อชำนาญนี่ในในในวงในวงนอกนะครับผมอาจจะดู drop ลงไปบ้างนะครับผมแต่สำหรับลูกศิษย์ลูกหาที่นับถือหลวงพ่อหรือว่ามีประสบการณ์เกี่ยวกับวัตถุมงคลของหลวงพ่อชำนาญอยู่แล้วเนี่ยก็ไม่เป็นปัญหาเลยนะครับผมยังคงเหมือนเดิมนะครับ นี่ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งพิมพ์หนึ่งนะครับที่นำมาให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับผมให้ได้รู้จักกันนะครับผม เดี๋ยวถ้ามีพิมพ์ใหม่ๆพอได้มาอีกก็จะนำมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม สำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณมากๆครับ